โอ้โห โอ้โห แม่รู้จักตัวตึงไหมล่ะ เบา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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย มาพี่น้อง รอบนี้เจอกับสายดัน สายดันครับพี่น้องสายดัน
เอ่อเอาเผินๆพอไม่ต้องเอาดินไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะไปใช้ผสมปูน
เอา เอา
เออเอาเออ เอาแค่เผินๆพอไม่ต้องเอาดินไปกอง
สายดัน ดันเข้าไป
นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ผสมปูน
โอ้ โอ้
เออเอาแค่เผินๆ อ่าไม่ต้องถึงดินแดง นะครับ เออเออดันดันเออดันต่อช่วยกันยังไงไปเออเอาเผินๆพอ เออดินมันจะได้สะอาด
เอาครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม Nuknick คนว่างงาน Channel ครับ อยู่กับงานบุญเหมือนเดิม งานบุญถวายหินทรายบ้านกุดจอก เออ อยู่กับงานกฐินถวายหินทรายบ้านกุดจอกนะครับ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
โอ้ยเสียงดังสุดเทวดาฟ้าดินนะฮะ
เออ
ท่านก็คงรับทราบนะครับรับรู้ ถึงความมีน้ำใจ นะครับที่
มา
ทุกท่านนะได้มีจิตอันเป็นกุศล
สุดหล่อ
นะครับมา ร่วมเป็นพระป่าหินทรายร่วมกันนะครับเนาะ พูดอะไรไม่ออกครับพูดได้อย่างเดียวว่าดีใจ เเห็นความสามัคคีมีน้ำใจ ที่ท่านทุกทุกท่านมอบให้กับการสร้าง ในส่วนของบุญกุศลร่วมกันนะครับ รถดินนะครับรถดินเดี๋ยวเราลงตรง ช่วง ใกล้ๆเก้าอี้ตัวสีชมพูได้เลย อ่านะครับ ก็ช่วยกันดูนะครับตรงไหนมันต่ำก็ลงดินก่อนนะครับเนาะ โอ้ยมีแต่รถแรงๆนั่นเลยพี่น้องเลยมีแต่รถแรงๆเนาะ <laughs> นะครับโอ้สุดยอด <laughs> อ่าพี่น้องเรามีแต่คนใจบุญเนาะครับเนาะ
ไป
อ่าถึงจะเป็นวัยรุ่นแต่เป็นก็ก็เป็นวัยรุ่นในสายสายบุญนะวัยรุ่นในสายบุญ นะครับนี่แหละครับน้ำจิตน้ำใจ นะถึงอายุจะน้อยนะครับแต่ก็มีจิตใจ นะ อันเป็นกุศลทำบุญนะครับร่วมกัน กับการ นะทำบุญนะ
โอ
ได้
้
นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็นน้ำจิตน้ำใจ บ่งบอกถึงความสามัคคี
โอ้
บ่งบอกถึงความสามัคคีมีน้ำใจ ที่นะครับ วัยรุ่นนะมอบให้แก่กันนะครับเนาะส่วนใหญ่มองดูแล้วก็ เป็นวัยรุ่นนะครับเนาะถือว่าเป็นวัยรุ่นยุคใหม่ ของการสร้างบุญ
แม่ โอ้
ระวังสายไฟด้วยนะครับโชเฟอร์ โดนสายไฟนะครับ ระวังสายไฟขาด นะครับเป็นอันตราย นะครับนี่ ความความรู้
เอกเอก
นะครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่ต้องใช้ นะครับ ตัวบุญนะครับเป็นตัว เป็นตัว ที่วัดนะครับถึงความสำเร็จนะครับในการเลือกคนเลือกรถในขนาดนี้นะครับจะให้คณะกรรมการวัดเป็นสัตว์ซื้อนะครับหาซื้อของพญานาคในขณะนี้ อันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามนะครับของ โชเฟอร์ทุกท่านทุกคน นะครับ คณะกรรมการก็ช่วยกัน
โอ้โหโอ้โห
อันนี้ก็
ไป
แต่เครื่องขับนะครับ
โอ้โห
คนขับก็ หล่อนะครับ
โอ้โห
คนขับก็หล่อก็สวยนะครับก็สวยนะครับ ก็หล่อ หล่อไปด้วย สวยไปด้วย นะครับ
มา
ก็
ดูกันยาวๆครับ
นะครับ
นี่ทีเด็ด
โชเฟอร์
ทีเด็ด
ที่
ทีเด็ดครับตัวตึงเลยตัวนี้ตัวตึงครับ
ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
มาตัวตึงครับ
ถือว่าเป็นคุณงามความดีนะครับ ทำให้ ทำกันนะครับและได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติ
โอ้
เมื่อเสร็จจากการดำดินเสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปรวมตัวกันที่ บ้านศรีหนุ่มนะครับศรีช่องนะครับไม่รู้ว่าใครไทยนะครับ ช่องนะครับ ที่ รายชื่อให้ผมอ่านนะครับ และ นะครับหลังจากดำดินเสร็จแล้ว ก็ไปรวมกัน นะครับวัดอะไร นะครับ ตั้งใจความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ
โอ้โห
โชเฟอร์นะครับ รถดำซิ่ง
โอ้โห
นะครับรถแต่งซิ่งนะครับก็จะไปร่วมกิจกรรมนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าที่วัดวังทองคำนะครับ สถานที่วัดนะครับ สวยดูงาม นะครับให้ดูเชิดหน้าชูตา นะครับ
ไม่มีแรงวันนี้อีกแล้วครับ
เพราะว่าจะใช้กำลังเงินกำลัง
โอ้โหยับเลย
ทรัพย์ของวัดนี้นะครับก็
โอ้โห
ในการใช้ดินซื้อดินซื้อทรายนะครับขณะนี้ก็ได้ควักความร่วมไม้ร่วมมือนะครับที่นับไว้ก็คร่าวๆ
มา ถอยมาถอยมา
นะครับ เป็นผ้าป่าเงินนะครับแล้วก็ยังมีผ้าป่าดินผ้าป่า นะครับอีกจำนวนมากนะครับมูลค่าก็ นับไม่ได้นะครับแต่ว่ามูลค่ามากนะครับ ถ้า ต้องใช้ ปัจจัยทางวัดซื้อก็คงอีกหลายบาทนะครับก็
อีก
หาอีกหลายเดือนนะครับก็จะ ต่างๆนี่ถือว่าความดีสุดยอด นะครับทางคณะกรรมการทางพี่น้องชาวบ้านบุกจอกนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะโชเฟอร์ ทุกท่านทุกๆคน ที่ได้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ การทำคุณงามความดีนะครับเพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อวัดวารามหรือว่าการเป็นการทำบุญ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ไป
อีกอย่างหนึ่งนะครับในการปรับพื้นที่
ไป ไป ไปไปใส่อ่ะ
นะครับลานวัดลานธรรม
โอ้ยตาย
นะครับ ในส่วนที่
เอายกครับ
รถมาที่ จะเข้ามาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมทำบุญผ้าป่านะครับ ในสิ่งที่ดีที่สวยที่งามนะครับยูทูบเบอร์ก็พายนะครับแพร่ภาพออกไปให้พี่น้อง นะครับ ตาม สถานที่ต่างๆได้รับรู้นะครับถึงคุณงามความดีที่ร่วมกันทำในวันนี้พี่น้องนะครับ
มา โอ้โห ตัวตึงตัวตึง โอ้โหย
นะครับ
แม่
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานกฐินงานพระป่า
แม่รู้จักตัวตึงไหมล่ะ
ก็
เบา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 โอ
ในวัน้ที่
ยโอ้ย
แปดเดือนหน้านี้
ป๊าด
นะครับ ทางวัดหนองจอกนะครับ
ตัวน้อยๆแห้งหลายแล้ววะ
ก็ จะมีงานนะครับงานบุญงานกฐินงานบุญใหญ่นะครับงานกฐินนะครับ ในปีจะมีสองครั้งสำหรับงานบุญกฐินนะครับ
โอ้ย
นี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์
โอ้ย
นะครับ
โอ้ย
นะครับก็ได้นำดินนำหินนำทรายนะครับมาปรับปรุงสถานที่นะครับจอดรถสถานที่กางเต็นท์สถานที่
เอาจังไหนครับเอาจังไหน
จัดโรงทาน
เอาจังไหน
นะครับให้ดูเข้าที่เข้าทางไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อไม่เลอะเทอะเปื้อนนะครับหากฝนตกนะครับ ทีนี้ก็ ต้องขอขอบคุณ
เอาครับผม
มาคณะกรรมการวัด
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับทีมงาน YouTube คนบ้างงาน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณครับผม
โชเฟอร์ทุกทุกท่านนะครับ รถดำซิ่งนะครับรถ นะครับ นะครับของใหญ่ของแรงอันนี้ของใหญ่ของแรง นะครับ รถตักเราก็มี นะครับรถตัก
ยับ